สวัสดีทุกท่านค่ะ สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สาวขอนแก่นจะพามาทำเมนูหมกใส้ปลานิลนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดที่สาวขอนแก่นและครอบครัวชอบมากเลยค่ะ เราได้ไส้ปลานิลมาสดๆเลยนะคะทุกคน ซื้อปลานิลมาทำเองค่ะ ก็เลยแบ่งไส้ออกไว้นะคะ ไว้ทำหมกให้ทุกคนได้ดูค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดเอาดีออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตะไคร้ใส่พริกลูกโดดแล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ แต่ความจริงก็คือต้องมีหอมแดงบุบแล้วก็ มีใบมะกรูดด้วยจะดีนะคะ หลังจากนั้นก็เติมผงชูรสลงไปด้วยค่ะ และเราก็เพิ่มความนัวอร่อยนะคะ ด้วยรสดีค่ะ ประมาณสักปลายช้อนชาก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาเติมความเผ็ดร้อนความหอมด้วยพริกป่นนะคะ ใช้1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ความจริงขั้นตอนนี้คือเราต้องปรุงก่อนที่จะเอามาตั้งไฟก็ได้นะทุกคน แต่ว่าสาวขอนแก่นเอามาตั้งไฟแล้วค่อยปรุงก็ไม่มีปัญหาค่ะ ปลาก็ไม่คาวนะคะ เราไม่ต้องไปเติมน้ำนะคะ เพราะว่าไส้ปลานิลเขามีความมันค่ะ เดี๋ยวน้ำมันเขาจะออกมาเคลือบกับทุกอย่างเองนะคะทุกคน คือเราก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ หรือเราจะคนเบาๆสักหน่อยก็ได้ก่อนที่เราจะเอามาตั้งไฟอะค่ะ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปนะคะ ก็จะคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ ตะไคร้นะคะ ลงไปอยู่ด้านล่างค่ะ เพื่อว่าความหอมนะคะ จะได้หอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ปล่อยเขาไว้สักพัก เขาก็จะเริ่มสุกนะคะ ทุกคน น้ำมันจากไส้ปลาก็เริ่มออกมาเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดไส้ปลาก่อนที่เราจะเอาขึ้นมาทำก็ได้นะคะ แต่ว่าสาวขอนแก่นชอบเอามาตัดในหม้อค่ะ มันจะได้ไม่เละเกินไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ชิมรสได้รสที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักชีค่ะ ผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักกาดนิดนึงค่ะ ถ้าไม่มีผักเยอะเราก็ใส่แค่ต้นหอมกับผักชีก็พอนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะ ผักจะดูเยอะเกินไปอะค่ะ เดี๋ยวจะไม่เห็นตรงไส้ปลาเนาะ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน น่ากินไหมคะ วันนี้สาวขอนแก่นมาคลิปสั้นๆค่ะทุกคน ค่ะเราไปกินข้าวพร้อมๆกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้นึ่งปลานะคะ แล้วก็หมกไส้ปลานิลค่ะ แต่ไม่ได้ทำคลิปกินให้ดูนะคะ สาวขอนแก่นเดินไปเก็บผักไปเก็บผักมาสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ กลับมาเหลือเท่านี้ค่ะทุกคน ให้พ่อกับแม่กินไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามีความสุขในการทำให้พ่อกับแม่กินนะคะ ก็ดีใจค่ะที่เขากินได้เยอะขนาดนี้ก็มีความสุขค่ะทุกคน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวสาวขอนแก่นก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นด้วยนะคะ อาจจะกลับไปตอบช้าหน่อยก็อย่าเพิ่งบ่นกันนะทุกคน แต่เดี๋ยวจะกลับไปหาทุกคนจริงๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ